ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับไปดูภาพเหตุการณ์รถกระบะแหกจุดสกัดของตำรวจสายตรวจงานป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่ขณะเรียกตรวจค้นบริเวณถนนสายเอเชียตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปดูภาพเหตุการณ์ตอนแหกด่านและตอนไล่ล่ากันครับ
จากไหนครับน้อง มาจากไหน ฮะ ฮะอยู่ มาจากไหนนะ น้ำมันอะไรอ่ะ ประตูนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเฮ้ย เฮ้ยจอดนี่ลงมา เฮ้ยลง เฮ้ยลงลงลงนี่เลยนี่เลยนี่เลย
แต่ว่าเหตุการณ์นี้รถกระบะคันนี้ขับหนีไปได้นะครับโดยตอนที่แหกด่านได้ไปกลับรถตรงจุดยูเทิร์นหน้าร้านสำเพ็งเลี้ยวขวาเข้าถนนสายสนามบินแล้วก็วกกลับมาผ่าไฟแดงแยกสนามบินในหนีไปทางอำเภอนาหม่อมส่วนรถตำรวจไปขาดช่วงนิดนึงตอนที่ชะลอรถตรงแยกสนามบินในทำให้คลาดกับรถคนร้ายแต่ว่าไม่ว่าจะหนีไปได้นะครับแต่ก็ไปไม่ตลอดรอดฝั่งเพราะว่าไปชนเสาไฟฟ้าในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลนาทับอำเภอจะนะรถพังส่วนชายสองคนหลบหนีไปได้ยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าต่อมาตำรวจสายตรวจของสภ.หาดใหญ่และก็ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดของสภ.หาดใหญ่หรือว่าชุดตะวันได้รับแจ้งจากพลเมืองดีที่ขายของอยู่ริมถนนสายเอเชียว่าพบห่อยาบ้าหลายก้อนถูกทิ้งกระจัดกระจายอยู่ในพุ่มไม้ริมถนนสายเอเชียพื้นที่บ้านหน้าควรหมู่หนึ่งตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ห่างจากร้านสำเพ็งราวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับเมื่อตำรวจไปตรวจก็พบยาบ้าจำนวนสิบสองก้อนอยู่ในพุ่มไม้แล้วก็อีกหนึ่งก้อนที่แตกกระจายรวมยาบ้าจำนวน เจ็ หมื่นสี่พัน เม็ดจึงเก็บไปตรวจสอบ ขณะนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการขยายผลไปยังผู้ที่ครอบครองรถกระบะคันนี้นะครับ มาทำการสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วยหรือไม่ โดยเฉพาะยาบ้าที่ถูกทิ้งไว้ เดี๋ยวไปดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจยาบ้าครับ
ไอ้นี่ยัน
คือเขาเขาจบได้แล้วนะ
อ่ามีมีคนมาเล่เล่อะ จึงของรู้กันเรื่องไหนไหน
มันมันก็ไม่เอาไปไปไอ้นั่น นั่นอะไรกับเปล่าได้กับมันเลย
โยนเรื่อยๆมัน
มันไม่ได้นะ
มันต้องเรื่อยๆเรื่อยๆอันชุดเม็ดมันแตกแล้วคุณนู้น แตกแตก
ก่อนมันทุกกับนุ่นนะ
แล้วเราแตก
นี่เขาจัง
ตอนนี้เราอยู่ที่ติดกับในตำบล ตำบลกำลัง หลังจากที่เราได้รับแจ้ง
ได้ได้พี่
น่าจะน่าจะ ได้ทำการ
ต่างนี้กาวไม่ ตุ้งในนี่ตุ้งในแบบนี้แตกอยู่ในเลย
เรื่องว่าปลามัน สวัสดี สวัสดี
ได้จุงมือมันไม่
ร้อนร้อน